ชาตรีศิษย์ยอดธงครับบอสใหญ่ของ ONE Championship นะครับออกโรงเตือนรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับที่มีคิวจะชกกับทาเครุวันที่ 23 มีนาคมปีหน้าที่ญี่ปุ่นไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook นะครับพูดถึงรถถัง เตือนไปถึงรถถังนะครับว่าไฟต์เนี้ยห้ามพลาดเรื่องน้ำหนักอีกเด็ดขาด เพราะว่าเป็นไฟต์ที่สำคัญมาก เป็นไฟต์ที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอยบอสชาตรีบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดต้องเป็น professional เราเป็น the best of the best ต้องมีความรับผิดชอบแฟนๆรักคุณน้ำหนักต้องเป๊ะ คือรถถังแกเคยพลาดมารู้สึกจะ 2 ครั้งนะ ไฟต์ที่ต่อยกับ เดนิสพูลิสแล้วก็ล่าสุดไฟต์ชิงป้องกันแชมป์โลกกับจาคอบสมิธก็ทำหนักไม่ได้จนเสียเข็มขัดบนตาชั่ง แต่ก็มีคิวชกกับทาเครุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ ในรูปแบบ super fight 5 ยก แล้วก็ชกในน้ำหนักเดิม 135 ปอนด์ซึ่งแฟนมวยหลายคนก็แอบเป็นห่วงว่าโอ้รถถังมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก 2 ไฟต์แล้ว แล้วยังจะต่อยในพิกัดนี้ได้อีกเหรอ ผมเชื่อว่าทางทีมงาน ONE ก็คงจะเช็คไปถึงรถถังแล้วนะว่าทำได้ไหม นี่แหละขึ้นให้รถถังเจอกับทาเครุในพิกัดเดิม 135 ปอนด์ในรุ่นฟลายเวทคือล่าสุดเนี่ยรถถังเนี่ยดึงเอาปีเตอร์มิลเลอร์นะครับนักโภชนาการกีฬานะครับศิลปะการต่อสู้ชื่อดังมาดูแลในเรื่องของโภชนาการเรื่องอาหารการกินนะครับไฟต์นี้รถถังต้องเข้มข้นในเรื่องนี้มากกว่าเดิม ไฟต์เนี้ยมันพลาดไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าจะมีนักมวยไทยของเราอ่ะใน ONE จ้างนักโภชนาการคนนี้มาดูแลนะหลายคนก็ได้ผลทำหนักได้ ก็ติดตามนะครับรถถังจิตรเมืองนนท์กับทาเครุนะครับวันที่ 23 มีนาคมมันตรงกับวันอาทิตย์ที่ประเทศญี่ปุ่นก็คงจะมีการถ่ายทอดสด ซึ่งมีข่าวมานะว่าอาจจะต้องเสียตังค์เข้าดู แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็คงไม่แพงหรอกบอสชาตรียังพูดอีกว่าเขาอยากจะให้รถถังเนี่ย rematch กับทาเครุในรูปแบบที่มีเข็มขัดแชมป์ด้วย ซึ่งจะกติกาไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอีกคู่หนึ่งที่บอสชาตรีพูดถึงก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9กับรถถังจิตรเมืองนนท์ภาคที่ 2 คู่นี้บอสชาตรีก็อยากจัดในรูปแบบกติกามวยไทย 5 ยก ถือว่าเป็นคู่ในฝันของแฟนมวยหลายๆคน ต้องรอดูผลรถถังกับทาเครุก่อน แล้วก็รอดูผลซุปเปอร์เล็กกับนิโคคาริโลที่จะเจอกันในวันที่ 24 มกราคมปีหน้าที่ Impact ซึ่งถ้าเกิดรถถังชนะทาเครุขาดลอยซุปเปอร์เล็กชนะนิโคไฟต์ถัดไปอาจจะเป็นซุปเปอร์เล็กรถถังภาค 2 อันนี้บอสชาตรีเขายืนยันมา ก็ถือว่าเป็นคู่ที่แฟนมวยให้ความสนใจ คู่มวยในฝันของแฟนมวยหลายๆคน ไม่มีใครเหมาะสมเท่า 2 คนนี้อีกแล้ว ก็รอติดตามว่าจะเป็นไปตามที่คาดเอาไว้หรือเปล่ารถถังอาจจะโดนทาเครุถล่มคาบ้านก็เป็นไปได้ มันเป็นไปได้หมดทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็รอติดตามนะครับข่าวสารวงการมวยนะครับโดยเฉพาะข่าวสารใน ONE ติดตามทางช่อง YouTube ของผมหนุ่ยไดโน Channel หลังจากนี้ก็คงจะมาอัพข่าวให้แฟนมวยได้ติดตามกันเรื่อยๆ ลงช่องนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ